สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่กำลังรับฟัง podcast วัย 3 ขวบ เปิดโลกการเรียนรู้ สร้างรากฐานแห่งอนาคตกับเราในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญและน่าสนใจมาก ๆ ที่จะชวนคุณพ่อคุณแม่มาพูดคุยกัน นั่นก็คือการส่งเสริมพัฒนาการของเจ้าตัวเล็กวัย 3 ขวบนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ วัย 3 ขวบเนี่ย เป็นช่วงที่ลูกๆกำลังอยู่ในวัยอนุบาลตอนต้น เป็นช่วงสำคัญที่สมองกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รอบตัวอย่างกระตือรือร้นครับ
ซึ่งการวางรากฐานพัฒนาการที่แข็งแกร่งในช่วงนี้ จะส่งผลต่อทักษะที่จำเป็นในอนาคตของลูกอย่างมากค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกถึงทักษะที่จำเป็นในอนาคตสำหรับเด็กวัย 3 ขวบ และที่สำคัญคือ กิจกรรมง่ายๆ และวิธีการดูแลที่เหมาะสม ที่คุณพ่อคุณแม่ทำได้ที่บ้าน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการลูกน้อยให้ครบทุกด้านกันค่ะ
พัฒนาการ 4 ด้านที่สำคัญ ปูทางสู่การเรียนรู้ที่ยั่งยืน มาเริ่มกันที่ด้านแรกเลยนะครับ นั่นก็คือด้านสติปัญญา ในวัย 3 ขวบ ลูกจะเริ่มเรียนรู้เรื่องสี รูปทรง ขนาด เข้าใจแนวคิดง่ายๆ เช่น เหมือน ต่าง เริ่มนับเลข 1-5 ได้ และมีความอยากรู้อยากเห็น ชอบตั้งคำถามอะไร ทำไมครับ
ทักษะเหล่านี้เป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ในโรงเรียน และการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะ ลูกจะเริ่มรู้จักคิดและเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วคุณพ่อคุณแม่จะส่งเสริมด้านนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ การเล่นที่ส่งเสริมการเรียนรู้สี รูปทรง และขนาดครับ เช่น การเล่นบล็อกไม้หรือเลโก้ที่หลากหลายสีสันและรูปทรง ชวนลูกจัดเรียงบล็อกตามสีหรือขนาด หรือใช้กล่องแยกของเล่นตามประเภทครับ
น่าสนใจค่ะ นอกจากนี้มีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ ที่ช่วยเรื่องสติปัญญา
มีครับ การเล่านิทานหรืออ่านหนังสือภาพที่มีเนื้อหาง่ายๆ ซ้ำๆครับ ชวนลูกชี้รูปภาพ ถามคำถามง่ายๆ เช่น รูปอะไรนะ หรือสัตว์ตัวนี้สีอะไรครับ การทำแบบนี้จะช่วยพัฒนาความจำและการเชื่อมโยงภาพกับคำครับ และลองชวนลูกสำรวจสิ่งรอบตัวครับ เช่น เวลาไปเดินเล่นในสวน ให้ชี้ชวนลูกสังเกตดอกไม้ ใบไม้ หรือสัตว์ต่างๆ พร้อมทั้งอธิบายชื่อและลักษณะง่ายๆ ครับ
มาต่อกันที่ด้านที่ 2 นะคะ นั่นคือด้านอารมณ์และสังคม หรือ Social Emotional Development ในวัย 3 ขวบลูกจะเริ่มแสดงอารมณ์ที่หลากหลายขึ้น รู้จักการแบ่งปัน การรอคอยง่ายๆ เริ่มเล่นกับเพื่อนๆได้บ้าง และเริ่มเข้าใจกฎกติกาพื้นฐานค่ะ
ด้านนี้สำคัญอย่างยิ่งครับ เพราะเป็นรากฐานของการปรับตัวเข้ากับสังคม และการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะช่วยลูกพัฒนาด้านนี้อย่างไรดีคะ
อย่างแรกเลยคือ การส่งเสริมให้ลูกได้มีโอกาสเล่นกับเพื่อน หรือพี่น้องครับ เช่น ชวนเพื่อนวัยเดียวกันมาเล่นที่บ้าน เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้การแบ่งปันของเล่น การรอคอย และการสื่อสารกับผู้อื่นครับ
แล้วถ้าลูกมีอารมณ์ที่รุนแรงเช่น โกรธ หรือโมโหล่ะคะ เราจะสอนเขายังไงดี
ให้ชวนลูกพูดคุยถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเรียบง่ายครับ เช่น หนูกำลังโกรธอยู่ใช่ไหมลูก แล้วสอนวิธีจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นอย่างเหมาะสม เช่น ถ้าโกรธให้หายใจเข้าลึกๆนะ หรือมากอดคุณแม่ก็ได้นะ การกำหนดกติกาและขอบเขตที่ชัดเจนแต่ยืดหยุ่น ในบ้านก็ช่วยให้ลูกรู้จักควบคุมตัวเอง และเข้าใจกฎระเบียบได้ดีขึ้นครับ มาถึงด้านที่ 3 กันบ้างนะครับ นั่นคือด้านภาษาและการสื่อสาร ในวัย 3 ขวบ ลูกจะสามารถพูดประโยค 3-4 คำได้ ถามคำถามง่ายๆ เข้าใจคำสั่ง 2 ขั้นตอน และสามารถเล่าเรื่องราวสั้นๆ ได้ครับ
ทักษะเหล่านี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้ และการแสดงออกของลูกค่ะ ยิ่งลูกสื่อสารได้ดีเท่าไหร่ ก็ยิ่งเรียนรู้ได้เร็วเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญคือ การพูดคุยกับลูกบ่อยๆ ในชีวิตประจำวันครับ อธิบายสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว ชวนลูกคุยถึงสิ่งที่เขาเห็นหรือทำ และฟังสิ่งที่ลูกพูดอย่างตั้งใจครับ แม้เขาจะพูดไม่ชัดก็ควรตั้งใจฟัง และพยายามทำความเข้าใจครับ
แล้วนอกจากนี้การอ่านนิทานหรือร้องเพลงร่วมกับลูก ก็ช่วยพัฒนาคลังคำศัพท์และทักษะการฟังของลูกได้ดีมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และลองเล่นเกมที่ต้องใช้ภาษา เช่นเกมทายสิ่งของจากคำบอกใบ้ หรือเกมเล่าเรื่องต่อกัน เพื่อกระตุ้นให้ลูกใช้คำศัพท์และเรียบเรียงประโยคครับ และที่สำคัญคือ ให้ลูกได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น หรือความต้องการของตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องง่าย ๆ ก็ตามครับ
มาถึงด้านสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นคือด้านร่างกายและกล้ามเนื้อ ซึ่งแบ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ และกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่น การวิ่ง กระโดด ปีนป่าย หรือการทรงตัวค่ะ ส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กคือการหยิบจับ การใช้ดินสอหรือสี หรือการติดกระดุมง่าย ๆ ค่ะ
ทักษะเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญของการเคลื่อนไหว การทำกิจกรรมต่างๆ และการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เราควรส่งเสริมให้ลูกได้เล่นกิจกรรมกลางแจ้งครับ เช่น วิ่งไล่จับ เล่นลูกบอลขนาดใหญ่ กระโดดโลดเต้น หรือปีนป่ายเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นครับ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความคล่องตัวครับ
ส่วนกล้ามเนื้อมัดเล็กก็ยังคงต้องส่งเสริมอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมสำหรับการเขียนและการช่วยเหลือตัวเอง กิจกรรมที่ช่วยได้ก็คือ วาดรูป ระบายสี ปั้นดินน้ำมัน หรือเล่นทราย เล่นน้ำ ก็ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมือและนิ้วมือได้ดีมากๆเลยนะคะ
และที่สำคัญคือ ให้ลูกได้ช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวันง่าย ๆ ครับ เช่น การหีบช้อนส้อมกินข้าว การติดกระดุมเสื้อตัวใหญ่ ๆ หรือการจัดเก็บของเล่นเข้าที่ สิ่งเหล่านี้ล้วนช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก และการประสานงานของมือและตาได้ดีขึ้นครับ หลักการสำคัญในการดูแลและส่งเสริมพัฒนาการ คุณพ่อคุณแม่คงพอจะเห็นภาพแล้วนะครับ ว่าการส่งเสริมพัฒนาการลูกวัย 3 ขวบ ให้พร้อมสำหรับการก้าวสู่โลกแห่งการเรียนรู้นั้น ต้องอาศัยความเข้าใจ ความสม่ำเสมอ และความรักจากคุณพ่อคุณแม่เป็นหลักสำคัญครับ
ใช่แล้วค่ะ การเป็นพ่อแม่เป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่และท้าทาย ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน สนุกกับการเดินทางร่วมกับลูกน้อยนะคะ และจำไว้ว่าทุกก้าวของลูกคือการเรียนรู้ และทุกการสนับสนุนจากคุณคือพลังสำคัญ ที่ทำให้เขาเติบโตอย่างแข็งแกร่งและพร้อมสำหรับอนาคตนะคะ